เครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไม่มีขาตั้ง และแบบมีขาตั้งแตกต่างกันยังไง มาเริ่มกันที่ตัวไม่มีขาตั้งก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่กด ก็จะไม่สามารถสแกนได้นะครับ ต้องกดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวมีขาตั้งตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถสแกนอัตโนมัติได้นะครับ เพียงแค่เอาตัวบาร์โค้ดนะครับ มาวางในขอบเขตของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะสามารถสแกนอัตโนมัติได้นะครับ การใช้งานนะครับ ตัวไม่มีขาตั้งตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แบบไม่จำกัดพื้นที่นะครับ ก็อย่างเช่น เหมาะสำหรับงานที่เป็นสต็อกสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ เดินไปเช็คสินค้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวมีขาตั้งตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะใช้ในงานเคาน์เตอร์แคชเชียร์เป็นหลักนะครับ ซึ่งสามารถเอาตัวบาร์โค้ดมาสแกนได้เลยนะครับ และทำให้มีความรวดเร็วในการใช้งานนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของคุณลูกค้าเองเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับสินค้าทั้งสองตัวนี้นะครับ หรือว่าสินค้าอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ พอสแพค ดอท คอม นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง พอสแพค ยินดีให้บริการครับ